ครับ สวัสดีครับ ผมอูนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Android First Time คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่เราเจอกันแล้วนะครับ คลิปแรกก็คือครั้งที่แล้วที่เราเตรียมตัว install โปรแกรมลงเครื่องไม่ว่าจะเป็น JDK หรือเป็น Android Studio เนาะ โอเค ครั้งนี้ครั้งที่ 2 หัวข้อที่ผมจะมาพูดเรื่องต่อไปก็คือ การที่เราจะสร้างโปรเจกต์มาใหม่ คือ create new project นั่นเองเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ type of activity ก็คือประเภทของ activity ของ Android ที่มีอยู่เนาะโอเค จากสไลด์นะครับที่ผมทำเอาไว้ก็คือรูปแรกเนาะเวลาที่เราเปิดโปรแกรม Android Studio ขึ้นมาแล้วเนี่ย หน้าแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือหน้านี้ ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ก็คือตัว create new project open existing อะไรต่างๆนานา ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดแค่อันนี้อันเดียวก็คือ start new Android เนาะโอเค ส่วนที่ 3 ก็คือ หลังจากที่เราเลือกรูปเมื่อกี้แล้ว start a new project studio project โอ้ขอโทษครับ start a new Android Studio project หน้านี้ก็คือ application name ตัว application name เนี่ยครับ จะเป็นตัวที่ชื่อโปรแกรมของเราจะไปแสดงอยู่บน Google Play ซึ่งจริงๆแล้วมันเว้นวรรคก็ได้นะครับ เนาะแล้วตัว company name จริง ๆ แล้วมันก็คือ company domain ก็คือชื่อบริษัทเราเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีจริงๆเหมือนอย่างผมนี่ผมก็ใส่ชื่อผมลงไปเลย อันที่ 3 ส่วนที่ 3 ก็คือตัว package name เนี่ย package name จะถูก generate ให้ auto หลังจากที่เราใส่พวก application name หรือไม่ก็ company domain เนาะซึ่งตัวนี้มันตัวที่3อ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็น unique อะครับ คือระบุตัวตนแบบไม่ให้ซ้ำกันเพื่อรูปแบบนี้ Android คิดมาเพื่อลดความเสี่ยงของอันนี้ครับของว่าโปรแกรมเราจะไปซ้ำกับของโปรแกรมของคนอื่นเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ edit เองก็ได้ด้วยแหละ แต่ว่าผมชอบให้มัน gen ให้อย่างนี้ดีกว่า ส่วนสุดท้ายในส่วนนี้ก็คือ Project Location ก็คือที่เราจะสร้างโปรเจกต์และโปรเจกต์ของเราจะอยู่ที่ไหนในคอมพิวเตอร์ของเราครับหลังจากนั้นกด next โอเค อันนี้ผมก็มีอธิบายคร่าวๆเมื่อกี้ที่ผมได้พูดไปเนาะ โอเค ส่วนนี้ครับเป็นเขาเรียกว่า official Android Dashboard ที่ตอนนี้แบบมี market share อยู่หรือว่าที่สามารถพัฒนาแล้วรองรับได้มากอะไรเงี้ยครับตอนนี้ จะเห็น 2 ตัวใหญ่ๆนะครับ ที่เราเห็นก็คือตัว KitKat กับตัว Jelly Bean 2 ตัว ส่วน Lollipop หรือ Froyo ที่มันเก่าไปแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยครับ ขิงแก่ไอศครีมแซนด์วิชอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็จะลดน้อยลงไปแล้ว แต่ 2 อันเนี้ย ก็คือ มันเป็นหน้าที่จะบอกให้เราแบบ ตัดสินใจถูกครับว่าเราควรจะพัฒนาบนเวอร์ชั่นไหนดี เนาะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งเนี่ยครับมีเว็บไซต์ผมก็แปะลงไปแล้วแหละ โอเค ส่วนนี้ หลังจากเมื่อกี้ครับที่เราได้ดู dashboard เมื่อกี้มาแล้วใช่ไหม หน้านี้ก็ตอนที่เราจะสร้างเราก็ minimum เนี่ยครับ minimum SDK ก็คือเวอร์ชั่นขั้นต่ำสุด ของที่เราจะพัฒนา ก็ในที่นี้เมื่อกี้ผมเห็น ไอศครีมแซนด์วิช ก็มีบางส่วนเนาะ Jelly Bean KitKat จริงๆจะเลือก 2 อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผม ขอเลือกที่ต่ำลงมาหน่อยอีกนิดนึงก็คือ บางโทรศัพท์ บางรุ่นอาจจะแบบไม่สามารถอัปเดตเป็นอันนี้ เป็นเวอร์ชันที่สูงกว่าได้แล้วครับ ก็ขอเลือกตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ Activity ก็จะมีเนี่ยครับ ตั้งแต่ no activity ก็คือเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเลย เราต้องจัดการเองหมดทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง Activity สำคัญสำคัญเดี๋ยวก็จะมีอันนี้ครับ blank activity ก็คือมันจะมีตัวส่วนของ activity ที่มีติดพวกนี้มาด้วยครับ action bar ข้างบน อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว full screen ครับ full screen ก็คือ มันจะเป็น full screen mode ซึ่ง อาจจะซ่อนบางส่วนของตัวที่มันเป็นของ system เดิมครับ เช่น notice อะไรพวกนี้ครับ notification แต่ว่า full screen mode เนี่ย การที่เราจะทำให้มัน swap ไปมาเนี่ย เราใช้แบบว่าแค่แตะแตะลงบนจอ เดี๋ยวมันก็จะ เหมือน จะมีให้เห็นว่า เออ ถ้าไม่ใช่ full screen mode ข้างหลังมันคืออะไรอยู่ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวที่ 3 นี่ตัวนี้ก็สำคัญตัวครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัว login activity ซึ่งมันจะเป็น username password ที่ให้เราในการ login ให้ user login เข้าระบบครับ เข้าสู่โปรแกรมอะไรเงี้ย อันนี้ก็ อีกตัวหนึ่งก็นี้ก็สำคัญครับ ตัว master detail activity ก็คือ เป็น activity ที่ split จอระหว่างซ้ายกับขวาก็คือตัว master และตัว detail ของมัน ซึ่ง ถ้าจอเล็กโทรศัพท์ขนาดเล็กทั่ว ๆ ไปครับ มันจะแสดงได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งในแต่ละครั้งที่เราทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็นจอใหญ่ ๆ ขึ้นมาแบบ อาจจะเป็นพวกแท็บเล็ตขึ้นไปอะไรเงี้ย10 นิ้วขึ้นไป ผมว่ามัน แสดง 2 อันพร้อมกัน มันจะแสดง 2 อันพร้อมกัน โอเคนี้ผมก็ มีเขียนรายละเอียดไปบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีเยอะนะเดี๋ยวผมขอแค่พูดแค่ประมาณหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มาส่วนต่อไปครับ หลังจากที่เรา เลือก activity แล้วในที่นี้ผมขอเลือกเป็น blank เนาะแล้วก็ กดเลือก activity name ตรงนี้ครับ คือเราสามารถ เปลี่ยนชื่อเป็นให้มันสอดคล้องกับ ที่เราจะทำเนาะมันจะได้ดูง่าย ส่วนตรงนี้ layout name ก็จะเป็นชื่อของตัว layout ที่เป็น .xml ที่หน้าดีไซน์นะครับ ตัว title นี้ตัว title เป็นตัวที่โชว์ข้างบนตัว action ตรงนี้ครับ ก็จริงๆแล้วเว้นวรรคก็ได้ครับ เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นกด finish เราก็จะได้หน้าจอมาแล้วครับ พอเราได้หน้าจอมาปุ๊บ ถ้า เครื่องของเพื่อนๆคนไหนแบบขึ้น error พวกนี้ครับ rendering problem ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นเพราะว่า เครื่องของเรามันยังไม่ได้มี SDK เวอร์ชันที่เราเลือกมา ตั้งแต่แรกตอนที่เราเขียนโปรเจกต์ครับ อย่างเช่นตอนแรกที่เราเลือกมาเป็น 4.0 อะไรเงี้ย แต่เครื่องเรามันไม่มีครับ เราจะรู้ได้ยังไง เราก็แค่เนี้ยครับ ลองกดไปดูว่ามันมีไหมไอ้ 4.0 ถ้ามันไม่มีแสดงว่าเรายังไม่ได้โหลดมา พอเรายังไม่ได้โหลดมาเราทำยังไงครับ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ คือ สามารถดาวน์โหลด Android SDK จากปุ่มนี้ปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้า SDK ให้เราดาวน์โหลดครับ ตัวที่มันแตกออกมาแล้วแสดงว่ามันมีบางตัวถูก install อยู่แล้วในโหมดหลักของมันนะครับ แต่ตัวที่มันยังหุบๆอยู่เนี่ย แสดงว่ามันยังไม่มีตัวไหน install เลย จะสังเกตดูเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ที่มี 5.1.1 เนี่ย ตัวเนี้ยมันถูก install มาแล้วแต่แรก เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่สุดมันน่าจะ include เข้ามาให้เลย มันก็เลยแตก tree ออกมาให้เราเห็นนะครับ แต่อันไหนที่ยังไม่ได้ install ก็จะเป็นอย่างเงี้ย วิธีก็คือ ถ้าเมื่อกี้เราเวอร์ชัน15 หรือ 16 17 ประมาณนี้ผมจำไม่ได้ ถ้า15 ใช่ไหมครับ ถ้า15 ก็กดคลิกปุ๊บ กด install package มันก็จะ install ให้ครับ แต่เลือกเอาเฉพาะคุณเอาเฉพาะเวอร์ชันที่คุณอยากพัฒนาแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลาเวลา install มันใช้เวลานานมากเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมติ๊กหมดเลยเนี่ย ตามเนี้ย ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย แต่เน็ตไม่ค่อยแรงด้วยแหละเรื่องของเรื่อง โอเค หลังจากที่เราโหลด SDK หน้านี้มาแล้วนะ เราก็มาดูกันว่า เนี่ย ไอเวอร์ชันตรงนี้ของเราก็จะขึ้นมาละ ไอเวอร์ชันตรงนี้ของเราก็จะขึ้นมาแล้วปุ๊บ เราก็เลือกตรงเนี้ยให้มันตรงกับเวอร์ชันที่เราเลือกมาตอนแรก มันไอตัว error ตรง rendering ตรงนี้ problem ตรงนี้มันก็จะหายไปละ เนาะเพราะมันตรงเวอร์ชันของมัน โอเค เหลืออีกวิธีนึงนะครับ การดาวน์โหลด SDK วิธีหนึ่งก็คือตอนที่เราหน้า new project ของเราครับ เราไปที่ ตัว configure แล้วก็ คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีตรงนี้ครับSDK Manager ก็คลิกขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะมีหน้าตาลักษณะเดียวกับเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกหรือว่าดาวน์โหลดในส่วนที่อยากจะได้เนาะ โอเค งั้นเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า โอเค นี่ผมจะมาเริ่มพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะ กด Start a new Android Studio Project ผมจะขอใช้ชื่อว่า Hello World แล้วกันเนาะ คนเขียนโปรแกรมมาน่าจะรู้ มันเหมือนกับเป็นการไหว้ครู Hello World ORLD ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นชื่อผมแล้วกัน จะสังเกตเห็นไหมครับตรงนี้ package name ปุ๊บ .chanokon ou ด้วย hello world ส่วนตรงนี้ location ผมก็ขอเก็บไว้ที่ default มาแล้วกันนะครับขี้เกียจหา โอเค กด next จากนั้นเราก็มาดูกันครับจะเลือกเวอร์ชันอะไรดี ก็ขอเป็น ก็ Jelly Bean Jelly Bean กับ KitKat ที่เมื่อกี้เราดูเยอะๆใช่ไหมครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่ากดปุ๊บตรงเนี้ย ที่สไลด์เมื่อกี้ที่มันจะเห็นว่า distribution มันเท่าไหร่ Jelly Bean Jelly Bean ตัว 4.3 42 4.1 จะเยอะ แล้วก็ 4.4 ครับ ก็ตัว 19 แต่น่าแปลกเนาะมันดูมันไม่ค่อยสอดคล้องกันในเว็บของมันเท่าไหร่เนาะ ผมขอเลือกเป็น 4.2 แล้วกัน เพราะว่า 4.0 แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เครื่องผมมันเป็น โทรศัพท์ผมจริงๆ มันเป็น Android 4.0 อะไรนี่แหละ เดี๋ยวผมจะกะว่าเดี๋ยวผมจะพัฒนาต่อเลย ก็ขอเลือกเป็นเวอร์ชันนี้เนาะAPI 15 ปุ๊บ กดไป ในที่นี้ผมขอเลือก blank activity เหมือนกับในสไลด์ ก็ตรงนี้จาก main activity มันจะเป็น default ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนให้มัน สอดคล้องกับที่ผมทำแล้วกันเนาะ โอเค hello world กลายเป็น hello world activity ส่วนข้างล่างพวกนี้มันจะถูก gen ใหม่ให้เลยอัตโนมัตินะครับ โอเค จากนั้นกด finish เราก็จะมาดูกัน มันค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับ 1 2 3 4 ยังไม่มาครับ ตัวเครื่องน่าจะมีผลด้วยนะครับ ผมว่าถ้าเครื่องแรงๆหน่อยอาจจะแบบไม่ได้ช้าขนาดนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เครื่องผมใช้ทำงานมาแล้วมันก็สเปคมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากเท่าไหร่ เนี่ยครับตัว Gradle อะไรพวกนี้ที่มันซิงก์กับ มันเหมือนมันจะซิงก์อยู่ตลอดเวลาเลย มันจะทำให้ช้าอยู่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ระหว่างรอนี่เดี๋ยวผมขอเนี่ยครับ จะมาบอกว่า เว็บที่ผมเปิดเมื่อเช้า ที่อยู่ในสไลด์ก็เนี่ยครับ ผมมีแปะ URL ไว้ให้ด้วยละ ดูจากเนี่ยครับ มัน KitKat กับ Jelly Bean มันเยอะมาก ส่วนแอปตัวใหม่ Lollipop 5.0 นี่ ยังไม่ค่อยมีเลย แต่นี้มันเป็นข้อมูล ใน7วันตั้งแต่วันที่ 4 เดือนเมษายน 2015 โอเค น่าจะมาแล้วครับเนี่ยครับ โอเค หน้านี้มันก็จะเป็นพวกทิปต่างๆ ที่มัน บอกเราว่ากดอันนี้จะได้ผลอะไรกด shortcut อันนี้มันจะได้อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ก็ค่อยๆโดนไปแล้วกันนะครับ เนาะ โอเค โหลดมาแล้ว พอโหลดมาแล้วก็จะต้องรออีกนะครับ มันจะ มี process running อะไรของมันเยอะแยะไปหมดเลย โอเค ก็เดี๋ยวผมขอแนะนำเว็บต่อไปแล้วกันเนาะว่า จริงๆแล้วผมก็เริ่มมาจากอันนี้แหละ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราเริ่มคุยกันตั้งแต่ครั้งแรกผมก็ เริ่มมาจากตัวเว็บของ Android เอง แล้วก็จาก เว็บไซต์ต่างๆ จาก Google เนี่ยแหละครับว่าง่ายๆ โอเค ยังไม่เสร็จ จะเปิดทำไมไลน์เนี่ย เอ๊ะ ผมว่าเครื่องผม ไม่ได้ช้าแค่เครื่องเน็ตก็ช้าด้วยครับเนี่ย androiddeveloper.com ซึ่งก็เนี่ยครับมาดู เรื่อยๆ จากทุกอย่างผมอยากจะรู้เรื่องอะไรในนี้ครับ เริ่มต้นผมก็ไม่รู้อะไรผมก็ อยากจะรู้ activity ก่อน activity อะไรวะ กดเข้าไปดูขออนุญาตโอเคโอ้ยังไม่เสร็จอีกเนาะนานนาน จะบอกว่า build finish in 53 second ประมาณนาทีหนึ่งครับ ตึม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  จริงๆมันก็มีของคนไทยหลายๆคนเหมือนกันนะผมก็ชอบก็ติดตามอยู่อย่าง อะไรนะ androidstudio.in.th Android Studio ไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดถึงหรือเปล่าว่า Android ผมจำเว็บเขาไม่ได้ อ๋อ androidthai.in.th ซึ่งเนี่ยครับเขาก็มีเปิดสอนอยู่เหมือนกันนะครับคนนี้ถ้าจะเรียน นี่ผมไม่เคยเรียนนะอย่างที่ผมบอกเอ๊ะ ใช่เหมือนผมบอกคราวที่แล้วแหละผมไม่เคยเรียนหรอก แต่ว่ามันก็ดูเขาน่าสนใจดีนะวิสัยทัศน์เขาดี ผมชอบ โอเคโอ้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอเคเนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะชอบขึ้นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย แต่มันน่าจะมีวิธีเซตใน default สักอย่างเดี๋ยวเหมือนผมไปอ่านเจอแต่ผมยังไม่ได้ลองทำดู เซต default ให้มันไม่เป็นแบบนี้เลย เมื่อกี้เราเลือกอะไรนะ 4.0 ใช่ไหมครับ 15 ปึ๊บ เห็นไหมครับ คือมันช้าไปทุก step เลย <laughs> ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ อ๋อ15ยังไม่ใช่ผิด เมื่อกี้ผมไม่ได้เลือก15เหรอ ขอโทษนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ๋อเป็น16นะครับ จริงเหรอ เหมือนจำได้ว่า15โอเค16ก็16ครับ ก็พอเลือกแล้วปุ๊บมันก็เนี่ยครับปัญหามันก็จะหายไปละ เนาะ แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเลือกมาแล้วมันเห็นแค่อันไอ 5.1 กับไอ auto แล้วก็แค่นี้นะก็ ตรงนี้ครับ สามารถโดดได้นี่ถ้าชี้ไปมันก็ขึ้น SDK Manager กดไปปุ๊บ โอเค ปึ๊บมาแล้วเห็นไหมครับ list ที่เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกถ้าไหนเราโหลดไปแล้วหรือว่ามีภายในนั้นโหลดไปแล้วเนี่ยมันจะแตก tree ออกมาให้เห็น แต่ตอนแรกที่ผมยังไม่ได้โหลดอะไรเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยหุบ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  โอเค งั้นวันนี้ ผมก็ขอจบวิดีโอที่2ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวครั้งที่3อาจจะได้เริ่มเขียนกันแล้วแหละ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพูด2รอบยังไม่ได้เขียนสักทีอะไรเงี้ย ผมอยากจะบอกไว้ว่าจริงๆแล้วจะเริ่มก็ได้นะมันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ว่า จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราได้รู้ส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม เหมือนกับว่าเรารู้แล้วอะว่าในกล่องเครื่องมือนี้มันมีอะไรบ้างเวลาเราจะหยิบออกมาใช้อะไรเงี้ย มันก็ง่ายแก่การหยิบอะพูดนี้ปุ๊บนึกออกเลยว่าอยู่ตรงไหนพูดอันนี้ปุ๊บนึกออกเลยว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยแล้วก็เราหยิบมาใช้หยิบมาใช้หยิบมาใช้ได้เลย โดยที่แบบ ไม่ต้องเสียเวลามากอาจจะเสียเวลานิดหน่อยอาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้ดีกว่าวันนี้เรามาดูรายละเอียดอะไรแบบ เล็กๆน้อยๆกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมกันจริงๆเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเขียนได้หมดแหละโปรแกรม ขอแค่แบบมีใจมีอะไรเงี้ยทุกคนเขียนได้ครับ น้องงั้นก็เหมือนเดิมครับท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกันเนาะหรือว่าดูกัน ก็เหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งคือสุดท้ายละสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆละ ก็พี่ๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่แบบ เขียน Android เป็นอยู่แล้วหรือว่าพอเขียนได้หรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้ว ถ้าจะมีคำแนะนำหรือว่ามีอะไรที่ พอจะช่วยเหลือพวกผมได้ก็ยินดีเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของผมอะ ผมบอกไว้ก่อน point ของผมผมก็อยากจะสร้าง community เกี่ยวกับ Android ขึ้นมาแบบจากคนเริ่มต้นจากศูนย์อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่วันนี้แบบ เราจะเริ่มต้นไปคนเดียวหรือว่า แค่จะแชร์กันในระหว่างคนที่มันจะเป็นศูนย์ด้วยกันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีคนที่มันเป็นเลเวล1เลเวล2มาช่วยกันด้วยเนาะมันจะได้ไปง่ายไปเร็วอะไรเงี้ย คือผมเชื่อนะว่า ผมอยากจะให้มันมีแบบ สังคม community ของ Android ที่แบบ มาสอนกันเพื่อ passion จริงๆเพื่อแบบเฮ้ยอยากสอนอยากแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคครับงั้นแค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ